เอาอาหารมีอะไรย่อ
นี่ไงคุกกี้ไงเค้ก สวัสดีครับ วจอล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนาะ background ดี
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในงานอะไรคะคุณหวานเจี๊ยบ
background ดีอ่ะ งาน Benz จ้า
เปิดตัวคูเป้ใช่ไหม
เปิดตัวรถคันใหม่
คุณชมพู่ในชุดของวิกตอเรียแบ็คแฮม
ย่าขอสำเนียงสักรอบสิคะ
วิกตอเรียแบ็คแฮม ในการ
ดีเชียวเนาะ
makeup วันนี้น้องชมพู่จะทาปากสีแดงสด สีแดงเนี่ยเป็นสีแดงที่ผสมกับ shocking pink เบา
น้องนุ่ม background เขาดีจังเลยฉันชื่นชอบ
ๆให้ดูบรรยากาศงานเนาะ โอ้
Oh my god
อยู่ในนครแบบแห่งแสงสี
ย่ามถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ
อ่ะเข้าไปยืนเลย แต่แต่ก็ได้หมด อ่ะย่ายืน
ระยะโพสเลยค่ะ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปอยู่ใกล้ๆไปใกล้ๆไปเลย
เอาน้องหนุ่มบังกล้อง
อ่ะบังกูกันหมด
บังกันหมด
อ้าวโทษค่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่ เนียน
ใช่งานเปิดที่โอกุระมีคนรู้ด้วยดีงาม stunning มากค่ะ ตอนนี้ช่างภาพกำลังเก็บภาพสุดๆนะคะ
หนึ่งสอง
ขยายคู่ หน้าชัดๆค่ะ insert insert ชนะไหมคะ เอ่อ
ยังยังยังขึ้นไปยืนก่อนผมปกปิดหน้า
ยังไม่เพียงพอค่ะขออีกนิดนึงค่ะ
แล้วขึ้นไปยืนใกล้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 ๆตัวมันอ่ะ
ยีงามพระรามเก้าค่ะคุณกอไก่ซอซองรายงานตัว
เอาไม่ได้นะ แล้วยืนใกล้ๆมันจะได้ไม่ได้เห็นขาข้างล่างไง
ที่โอกุระค่ะ อ่ะ <laughs>
แล้วก็ไปยืนใกล้ๆตรงใกล้ๆตัวมันเลยอ่ะมันจะได้ไม่เห็นขอบ
เข้าไปใน แอลอี ดี เลยค่ะ พี่หนุ่มเจี๊ยบบังกล้องค่ะ ชนะทุกสิ่งว่ะ
คุณเจี๊ยบอย่าบาง ย่าเข้ามาใกล้ทางนี้หน่อยมันจะได้ได้ได้ไฟตรงนี้นิดนึงโอเค ถอยถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงเออ มาสิบโมงห้าสิบ
ก่อนพลมาแล้วก่อนพล
มาน้ำแถวสองก็ไหวมั้ง เอาย่อมาแล้ว ย่อมาแถวสองนี่แล้ว
ชุดพี่หน่องโพเมโลแน่ๆ
เดี๋ยวต้องขึ้นชมเก้าอี้ตัวนี้ พี่เจี๊ยบขอโทรศัพท์หน่อยส่งทำรูปเลย เอาเดี๋ยวค่อยทำดีกว่าตอนงานเสร็จ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบขอโทรศัพท์เขาหน่อย พี่เจี๊ยบขา คนดีขา อ่ะมาแล้วสิบเอ็ดตุลา เรียนเชิญพี่หว่างกับน้องๆนะคะ ยอดค่ะลูกๆออกงานอีกแล้วค่ะ
สิบเอ็ดตุลาวันที่เราถ่ายโปสเตอร์หนังพอดี
หนึ่งทุ่ม
โอ้ยทันหนังจืด
เสร็จ
มึงส่งรูปในพิมพ์นิยมเหรอ
ส่งทุกอย่าง ส่งในพิมพ์ ส่งในน้ำหวาน ส่งใน ส่งหมดอะ